ผลกำไรจากหนึ่งล้านบาทที่เราเอาไป
อุ้ย ผมลงทุนไปหนึ่งล้านพี่จะแบ่งผมได้เท่าไหร่
คุณแมนจะช่วยเนี่ยไม่ใช่ช่วยเราคนเดียวกี่ชีวิตในครอบครัวเราที่จะได้กินได้ใช้
บอกตรงใจอยากจะช่วยนะเพราะว่าโดนดราม่าอะไรมาเขาผ่านได้หมดเลย มีล้านกับอีกสามพันเงินเข้าแล้วนะโอเคนะพี่
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณแมนให้เงินไปหนึ่งล้านบาทเพื่อเอาไปต่อยอดปูนาฟ้าใส
อืม ครับ ครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปนับเงินก่อน สองแสนห้าหมื่น บาทใช่ไหมนี่คือกำไรนะครับไม่ใช่คืนเงินต้นนะ
ที่ผ่านมาน่ะไม่มีใครรู้ว่าแม่ล้มเพราะอะไรแต่ในเมื่อคุณแมนให้โอกาสแล้วโอกาสที่แทบจะไม่มีใครได้รับเพราะว่าเครดิตเราในสังคมเนี่ยคือเท่ากับศูนย์ต้องขอบคุณที่คุณแมนมองเห็นถึงความตั้งใจของเราที่ให้โอกาสให้โอกาสให้ชีวิตให้ปูนาฟ้าใส
ตอนนี้พี่วางแผนธุรกิจยังไงบ้างครับ
เราจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ปูนาแล้วก็อาจจะเปิดบ่อให้นักไลฟ์มาไลฟ์ขายที่บ่อแม่แล้วตัดยอดไม่ต้องมานั่งแพ็คคือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะจัดการให้ณบ่อนั่นเลย
อืม โครงการนี้เริ่มเมื่อไหร่
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะเปิดบ่อแล้วตอนนี้มีแอบออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาเป็นกาแฟปูนาเราใส่ปูนาเข้าไป
ใส่ปูนาเข้าไป หอมมากผมถามพี่นิดนึงเงิน สองแสนห้าหมื่น เนี่ยพี่เอามาจากไหนครับผลกำไรมาจากอะไรบ้าง
ขายออกมันปูกับปูดอง
ขายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องบอกว่าปูดองไม่พอขายเดือนที่ผ่านมาก็ทำให้ชะงักพันธมิตรเรามีอยู่ที่ส่งเข้ามาแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพอฝนตกเยอะเกินธรรมชาติของปูเขาจะลอกคราบพอเอามาตันหนึ่งเนี้ยพอเรามาคัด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 มันจะเหลือสักเจ็ดร้อยกิโล
ค่ะ ตอนนี้ทีมงานนับมาแล้วแม่บุญนาเอาเงินมาให้ผมครบ สองแสนห้าหมื่น ใช้เครื่องนับเลยนะใช่ป่ะ
แล้วก็มีกระดองมาฝาก
โอ้ เยอะไปพี่เก็บไว้ขายดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขายส่วนขายค่ะปูดองอันนี้ให้ไฮโซปื้มเอาไปหยอดกระดอง
อุ้ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ที่คุณแมนให้โอกาสมาหนึ่งล้านเนี่ยเรามองว่ามันอยู่ได้แต่ทีเนี้ยเราไปเริ่มทำบ่อปูมันควรจะต่อยอดตอนนี้
อืมอืม อืม อืม พี่แม่บุญนาจะขอทุนเพิ่มอีกเท่าไหร่
ใช่ค่ะต้องการหนึ่งล้านบาท
จะขอทุนเพิ่มอีกหนึ่งล้านบาทเอางี้ถ้าสมมุติรอบหน้าพี่มาแบ่งผลกำไรผมได้อีกรอบหนึ่งพี่เอาไปเลยอีกหนึ่งล้าน
ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งเดือนจะมาตรงนี้
อืมอืม
ค่ะ